เดียวที่ลืมไม่ได้ ไม่ว่า
เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter แอร์ที่ดีที่สุดของ Carrier
ที่เจ็บทุกครั้ง
ก้าวต่อไปดื่ม Ready
ใครทำไมต้องมีแต่
ใหม่ Perfume Pearl ในน้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่
ยังรักใคร
ใหม่สบู่สมุนไพรอิงอ่อน ส้มมะละกอ สวยจริงอิงอ่อน
โอ้ยมาแล้วมาแล้วนะ นะ ร้อน อ๋อ นี่เกี่ยวรู้ไหมเขาบอกว่า ไข่ขาวต้มเนี่ยเป็นสุดยอดโปรตีนเลยนะไม่มีไขมันโปรตีนสูงมีประโยชน์กับร่างกายด้วย ร้อนร้อนร้อน ชิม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  อือหือ นี่นะฮะจากนั้นนะฮะ อาจารย์ยิ่งศักดิ์บอกว่าก็มาหั่น เป็นแว่นๆ เติมผักนิดนึง
เฮ้ย จิ๋วเอ้ย จะรอดไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะ จิ๋ว อย่าบอกแล้วว่าชื่อลูกอะชื่อจิ๋ว
ก็เธอเป็นพ่อ เธอก็ตั้งเองดิ
เออเออได้ได้ขอคิดก่อนนะ อึ๊บอึ๊บ อืม แฟบ แดนเชิญครับ enjoy
นี่
อืม
ตั้งชื่อลูกแล้วก็ตั้งชื่ออาหารจานนี้ด้วยนะ อะไรก็ไม่รู้ว่าเธอไม่เห็นเคยเห็นเลย
เมนูนี้มีชื่อว่าแซนด์วิช ทำด้วยใจนี่ เชิญ รับประทานฮะ กินดิ
นี่
หืม
ถ้าเกิดเรากินแล้วตายขึ้นมานี่เฮี้ยนเลยนะ ตายทั้งกลมเลยนะ
นี่ พูดอะไรจะบ้าเหรอไม่เป็นมงคลเลยไม่ตายเนี่ยดีสุขภาพสุดๆเร็วๆเข้าชิมชิมหน่อยเร็ว Fighting
อุ๊ย
ฮะ เกี้ยวเป็นไร เป็นไรเปล่า
ลูกดิ้น
ฮะจริงเหรอไหน
อืม นี่ไง เห็นบ้าดู
เฮ้ยปูดออกมางี้เลยเหรอแล้ว
อืม
เจ็บเจ็บไหมอะ
ไม่เจ็บหรอก
ว่าไงลูกพ่อ เพิ่งเคยเห็นเนี่ย เฮ้ยตรงนั้นก็ด้วยตรงนั้นด้วย
อยากจับเขาไหมล่ะ
ได้เหรอ
อืม
งั้นขอโทษนะ อืม เป็นไงบ้างลูก เฮ้ยนี่เตะเตะ เจ็บไหมไม่เจ็บใช่ไหม เบาๆสิเบาๆเกรงใจแม่เขาหน่อย <laughs> อย่าดื้ออย่าซนนะเป็นเด็กดีนะ แข็งแรงแน่ๆเลย เป็นไงบ้าง อย่าดื้อกับแม่เขานะ เบาๆหน่อย
พอแล้วพอแล้ว เราหิวละ อยากกินแล้วอะแล้วก็ เธอกลับไปได้ละ มันดึกแล้ว
อืมก็ได้ กินให้หมดนะแล้วก็อยู่คนเดียวอ่ะ ดูแลตัวเองด้วย
อืม ไป
เจอกัน
มันไม่ยุติธรรมสักนิด ความผิดฉันคนเดียวใช่ไหม ทำไมถึงต้องมีแต่ฉัน ที่เสียใจ เธอไม่เห็นต้องเจออย่างฉัน มีแต่ฉันที่ต้องโชคร้าย มีแต่ฉันที่ต้องทนรับทุกอย่าง พยายามอภัยเธอแล้ว พยายามยินดีกับเธอแล้ว แต่ใจมันยังมีบางคำถามที่ฉันไม่เข้าใจ ทำไมต้องเป็นฉันคนเดียวที่ลืมไม่ได้ ไม่ว่าจะนานเท่าไร ทำไมต้องมีฉันคนเดียวที่เจ็บทุกครั้งที่มองดูเธอรักใคร ทำไมต้องมีแต่ฉัน
ปิ่น ยังไม่นอนเหรอ ผมเห็น missed call แล้วนะ แต่ไม่ได้โทรกลับเพราะว่าคิดว่าคุณหลับนะไม่อยากปลุก
ทิศคือแม่รู้เรื่องหมดแล้วนะคะแล้วทำไมคุณไม่บอกปิ่นเลยอะ แล้วแม่รู้ด้วยนะว่าวันนี้เราไปที่คลินิกไปหาหมอจูนแม่ให้พยาบาลที่นั่นคอยโทรรายงานแม่ทุกอย่างเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ทิศเขารู้ว่าปิ่นกับคุณกชมนสลับลูกกัน ทำไมทิศไม่บอกปิ่นเลยอะ
ปิ่นปิ่นเดี๋ยวใจเย็นก่อน คือแม่เพิ่งรู้เมื่อวานนี้นะแล้ววันนี้ก็เกิดเหตุการณ์วุ่นวายปิ่นก็เห็นนี่มันเกิดอะไรขึ้น แต่ผมจะบอกปิ่นได้ตอนไหนล่ะ อีกอย่างเรื่องที่แม่ให้พยาบาลคอยรายงานนั่น ผมไม่รู้เรื่องด้วยเลยนะ
แล้ว คุณไปไหนมาคะทำไมเพิ่งกลับ
เลิกงานแล้วก็อยู่เคลียร์งานต่ออีกนิดหน่อย เสร็จแล้วก็ ซื้อของกินไปให้กชมนเขานะ
ไปให้ที่ไหนคะ ที่บ้านเหรอคะทิศ ทิศนี่มันดึกแล้วนะ
คือ
ทิศ คุณกชมนเขามีสามีนะคะ ถึงจะไม่ใช่ผู้ชายก็เถอะ
ปิ่น พูดอะไร โอเค คุณเพียงเขาต้องกลับไปดูพ่อเขาที่เชียงใหม่ตั้งหลายวันกชมนขาเจ็บและอยู่คนเดียว อาเธอร์ก็ต้องโฟกัสเรื่องงาน ปิ่นกชมนเขาไม่มีใครเลยนะ
งั้นทำไมทิศไม่ย้ายไปอยู่กับเขาเลยอะ
นี่ปิ่นปัก
สิบทิศ
ฟังนะ ผมกับกชมนวางตัวดีนะ ผมชัดเจนเขาก็ชัดเจน โอเคเข้าใจว่าเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยทุกคนลำบากใจหมดแหละ แต่ปิ่นอย่าลืมนะว่าเขาอุ้มท้องลูกของเราอยู่นะ เราต้องควรดูแลเขาไหมล่ะ ตอนนี้เขาไม่มีใครเนี่ย ผมใช้คำว่าเรานะ โอเคปิ่น ปิ่นไปนอนพักผ่อนดีกว่าไป ถ้าเกิดผมทำอะไรที่ปิ่นไม่พอใจ ผมขอโทษนะ ขอโทษจริงๆแต่ฟังผมนะ ผมยืนยันได้ว่าทั้งหมดที่ทำไป มันเป็นการดูแลเพื่อนคนหนึ่ง เพื่อนที่เขาอุ้มท้องลูกของเราอยู่ ตามนั้นนะไม่มีอะไร ปิ่น ปิ่นปัก โอ้ย
ใจมันยังมีบางคำถามที่ฉันไม่เข้าใจ ทำไมต้องเป็นฉันคนเดียวที่ลืมไม่ได้ ไม่ว่าจะนานเท่าไร ทำไมต้องมีฉันคนเดียวที่เจ็บทุกครั้งที่มองดูเธอรักใคร
ขอคุยด้วยหน่อยค่ะ พี่ก็แค่เอางานมาเป็นข้ออ้างในการได้ใกล้ชิดกับพี่ทิศการที่ผู้กำกับมัวแต่นั่งร้องไห้แล้วก็กอดอยู่กับสามีคนอื่นเนี่ยเหรอคะผู้กำกับมือทองโคตรจะไม่มืออาชีพ
เฮ้ยโตเกียว
พี่ไม่มีสิทธิ์มาขึ้นเสียงกับเกียวค่ะ
โตเกียว
อย่าไปยุ่งกับเขาได้ไหม
ปิ่นทำอะไรเหรอ ปิ่นอยู่บ้านทุกวันคุณไม่เห็นเหรอคะ
อุ้มรักเกมลวงพรุ่งนี้สองทุ่มสิบห้า
ทำไมต้องมีแต่ฉันที่จมในเรื่องเดิมๆยังรักใครอีกไม่ได้ เธอออกเดินทางไปแล้วตั้งไกล แต่ฉันยังไม่ไปไหน